มันสวัสดีจ้าพี่น้อง ฝนตกฝนตก ฝนตก ฝนตกเพิ่นกำลังห่อขนมข้าวต้ม ใส่ห่อซักอนิจจาพร้อม จ้า อันนั้นเฮ็ดต้นปราสาทผึ้งนำพี่น้อง อันนี้ไว้ใส่
โอ้ยากเด้อพี่น้องบ่ได้ทักทาย
ผ้ายากอยู่
แม่สวัสดีค่ะ ไปบ่ได้ค่ะสวัสดีค่ะบ่ได้ทักทายเด้อพี่น้อง
ผ้ายาก น้ำก็บ่ได้อาบ
ความยาก
ตื่นแต่ตี 3ตื่นแต่ตี 3
ไม่ยังไม่ได้หยัง
ใส่ห่อซักอันนี้จ้ะ อย่าให้อย่าให้ ยาย นี่ ได้เฮ็ดให้แล้วเห็นบ่ ได้เฮ็ดให้ได้สำเร็จแล้วเด้อ แจกของหายายพี่น้อง เพิ่นก็จัดดอกไม้จัดอิหยังเนาะ เฮ็ดให้ได้ตามที่เราบอกไว้ เนี่ย เฮ็ดให้ได้แล้ว บิแจกเขาให้ได้แล้ว บ่ต้องห่วงอิหยังแล้วบัดนี้ เฮ็ดให้ได้ตามที่ยายอยากได้เนาะ ก็จะได้ไปตามทาง เขาเพิ่นก็ จัด อันนี้ก็จะเป็นผ้าไตรเป็นของพี่น้องที่เพิ่นเฮ็ดไว้ เพิ่นก็จะเฮ็ดให้ เป็นผ้าไตรเป็น หม้องนี้ก็จะเป็นหม้องให้พระนั่ง ยามมื้อแลง ยามมื้อแลง พระเพิ่นก็จะมาสวดไอ้อิหยังก็ตั้งบุญคุณยามมื้อแลงให้เฮา เฮาก็เตรียมของ เตรียมของเตรียมหยังไว้ เฒ่าเพิ่นก็เฮ็ดให้ อันนั้นก็จะเป็นต้นประสาทผึ้งเนาะ ต้นประสาทผึ้ง ผู้เฒ่าเพิ่นก็กำลังกินข้าวกันก็มี กำลังกินข้าวกินน้ำกัน เนาะ เพิ่นก็สิอาย อันนี้เป็นใส่ห่อซักอนิจจานำ เพิ่นเฮ็ดให้ อันนั้นก็เป็นต้นประสาทผึ้ง ซองบ่ ซ้ำ เดี๋ยวน้องบีไปเอาซ้ำก่อนพี่น้อง แล้วน้องบีจะเอานี่ไปใส่ มันอันน้อยเลื่อนใหญ่บุ นอนไวๆ นอนไวๆ ยาย อันเนี้ย พอบ่ ฮะ ห่อซักกัน อันนี้ก็จะเป็นห่อซักอนิจจาพี่น้อง เนาะ เฮ็ดให้ ได้แล้ว ได้แล้ว เพิ่นก็ คนก็กำลังหลาย ใส่สวดใส่หยังเนาะ เนี่ย คนหลายแฮงพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นของเฮา เฮ็ดใส่ไว้ ต้นประสาทผึ้ง อันนั้นก็จะเป็นปราสาทผึ้ง แม่เราก็จะคายากนำเรา เราก็คาเมี้ยนของเมี้ยนหยังอยู่ ใส่ เนาะ ขออภัยนำพี่น้อง กะว่าสิบ่อ่อนแอกะคือเก่า เพิ่นกำลังเฮ็ด เจ้ากำลังเฮ็ดอันเหลืองๆนี่สิเป็นต้นปราสาทผึ้งพี่น้อง เป็นเฮือนยาย ก็จะมีแบบว่า เพิ่นจะเฮ็ดกันสาด เฮ็ดสีหน้า เฮ็ดอิหยังซี้เนาะ เฮาก็บ่รู้ว่ามันพอหรือบ่พอ น้องบีซื้อมาห้าหกแผ่นพุ้น น้องบีซื้อมาบักหลายเลย เฮาก็จะเอาเป็นต้นใหญ่ไปเลย ตอนแรกเขาเจ้าว่าคือบ่เอาโต๊ะอันจักสองอัน มันน้อยพี่น้อง ให้ยายอยู่แบบหลังใหญ่ๆเลยเนาะ เฮ็ดแบบถึงที่สุด ว้า อธิบายยาก มันตันอยู่ในใจ ตา ผู้เฒ่าเพิ่นก็หลายหลาย เพิ่นก็เริ่มเฮ็ด เริ่มทยอย เมียก็มี อันนี้เพิ่นยังอยู่อยู่ ยังอยู่คือเก่า ยังอยู่คือเก่า ยังอันนี้อยู่ น้องบีก็ทำใจยาก เพิ่นก็กำลังกินข้าวกินน้ำ อันนี้จะเอาใส่นี่ไว้ ลูก นะ ใส่ไว้ ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเนาะ ก็สิเรียบร้อยนะ เฮาก็ค่อยเฮ็ดไป สุดท้ายน้องบีก็เฮ็ดได้สำเร็จ การหาข้าวแจกข้าวเนาะ น้องบีก็เฮ็ดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแล้วเนาะ เฮ็ดให้ยายได้สำเร็จตามคำที่ลุล่วง แค่นี้น้องบีก็ดีใจแล้วพี่น้อง ไป ขอตัวลำลาไปก่อนพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ คลิปนี้ แล้วก็คลิปที่ผ่านมา มื้อนี้ขอตัวไปก่อน กราบสวัสดีจ้า